อันเวียนหักว่า
อากาศสบายดีเนาะมาพบกับพี่มิโน่อีกแล้ว
สบายดีเลย
คุยอยู่นะ เออคุยแล้วครับ อ่ะกราบสบายดีนะครับท่านผู้ชมนี่เราก็มากินข้าวกับทีมงานของเรานะครับ
ได้เงินมาฟรีเหรอ
สบายดีพี่มิโน่เด้อ
มาเลยพี่น้องกินข้าวครับ ทีมงาน พาทีมงานไปถ่าย เอ็ม วี แล้วก็ ต้นทุนมันยังน้อยกินข้าวปุ้นไปก่อน
เรียกคน
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
สิว่าไปเฮาก็รอคือกันนะ
รถพ่วงไม่เจอรถพ่วงไปมือแล้วมั้ง
ก็ดูเรื่อง
เออเอาหม้อเนี่ยโอ้น้องคูดเหมือนคูดคูดตรงนั้น
โอ้สิว่าไปแล้ว เรื่องท่านนี่เด้อ
เนาะแซ่บอยู่ได้พี่น้อง
ก็ได้
เบื้องหน้าพระเอกเลย
ขาดเฮียนเนาะ ขาดเฮียนสอง โยจุ่มปงปลายหนึ่ง โยเฮียนทุกระเบิดเฮียนจุ่มปง ที่
โดนมา
อู้เรื่องขนมตาล เอ็ดจุลุยแล้วเอ็ดจุลุยเรียน
เออก็แต่ว่าน้ำเลือดนอกจากได้ว่ะแต่เราเบียบเลี้ยต้องเป็นโบ บอกมันอมดอกก็ละละหมดโดนหมดขึ้น
มีใคร
ครับ
กดไป
กินข้าวทุ่งงานเนาะ ต่อไปคันรวย คันดังคันรวย ไทยเรียนได้ค่าตัวสร้างกันนั่น
<laughs> ข้าจะสร้างกินเนาะ
ยอมไม่ไปแกนฮอนอัลอาเหมือนตัวกำเนิด เอ๊ะ
ตั้งบ้านมืออยู่ห้องเพ่งไม่อ้าคนห้องแต่วันออกการแสดงหน่อยห้องแต่เฮ้ยแล้วนะ
เก้า มันคือห้องกล้าทุกสิ่งทุกอย่าง ลองเสี่ยง จังเลยกับมันนอนนา
อ๋อขั้นอุยรกีอาสปอนเซอร์สนับสนุนเนี่ยเรื่องไทยบี เรื่องไทยนะฮะนับดีไว้รอนขั้นมือหน้าขั้นจะไทยเดี๋ยวที่โต๊ะเดี๋ยวดิอุ่นอุ่นรีวิวรับห้ามเลยเนาะ เนื้อแถวต้นอ้าเบอร์เก็ตมือได้กิน อันว่าเบอร์
ไม่ จะไทยบ่จะไทยเลยยูทูบ
เบียร์เอ้ยขึ้นมาเลยใจ
กันนั่น ขนาดนี้เนี่ยกันอุยรกีอาอุยซอกกันสบายมือซอกเบอร์เจ้าของห้านเพราะขนาดอันนี้แบบเดี๋ยวไทยบีแค่ห้านรีวิวห้านพร้อมเนี่ย
ให้อ่านเลขได้ที่เฮ้ย
ฮ้อนหลายท่านผู้ชมโคตรฮ้อน
เจ้าของเจ้าของร้านบอกด้วยมึง
ฮ้อนอีหลีเลยแบบ ฝนตกน้ำน่ะมัน อืมโคตรฮ้อน
แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บแซ่บลง นี่แหละก็ต้องบดเป็นเดียวจะดูเป็นการตัดต่อ
อยากเพลง
ยาวสุดเลยนะก็ลงเป็นทีมงานดีกัน แต่เป็นที่แบบขนาดไม่ได้โคตรโคตร
ว่านี่เนี่ยรอบนี้แล้ว
ini mesin เป็น
กูก็รอดเนาะ
เป็นยืด
เบิ่งอยู่ เบิ่งอยู่ท้องกูก็รอดเนาะ
โอ้ย
ได้
ครับ
มามามาห้าง
เลยมาเลย
โอ้ยอย่าอย่าตาห้องเนี่ยอาจารย์ผมคาดจะมือ
มาพูดมาห้าง โอ้มาด้วย
มีมาหรอพี่
กาเรียงอะไร
โอ้โหเจ้าเจ้าพี่โอ้
นั่ง
งดยามอยู่
อย่าตา
มาคนด้วยเฮ้ยมาคนด้วย
มา ไปเลยเลย ลงกับมะนาวเนี่ย
แต่ระเบิดนะ
มะนาวบีบรัวๆเลยพี่น้อง ลูกร้านตะต้นอ่ะลงยูทูบอุ้ยรอเอฟเฟกต์ก่อนแล้วไงเนาะ
โอ้ตัดต่อลง TikTok กับพวกนั้น
ยูทูบหวานดู
เฮ้ยมาฟรีตัว
ไอ้บนพี่
ดีฟรี รีบมามาฟรีอยู่ที่รถ
สดๆเลยพี่น้อง
แต่วันนี้
พ่อแม่เฮาคง
พี่น้องพี่น้อง
รวยรถ
มาบ้งนำกัน
อืม
แซ่บ
นัว
โอ้ย
ตะมือครับพี่
เอาโทรศัพท์ประเทศไทยเหมือน
มาครับพี่
หก plus เนอะ
ว่า
ครับพี่
ฮะ
เป็นไรพี่น้อง
เป็นไรไม่รอด
น้ำตาไหลเลย
อ่า
จับปรี
สู้ว่าครับพี่เนาะโฆษณาอีกที
ติดลิขสิทธิ์นะกับปี
เรียกว่าเรียกข้ามเรียกแล้วเมื่อที่เลยนะสิจัง
เราอุ่นกูยี่ห้อได้ติดลิขสิทธิ์เลย
แม็กซี่
พวกเจ้าเธอซื้อ
เรียกบอกเอง
จ้างเนาะ ก็พี่อยากจ้างเนาะโปรโมทหนังสือก็มาคือ กระปี้กระปี้
ติดลิขสิทธิ์แล้ว
ปากเป็นไปลงเลย
เรียกว่าอยู่ก็มานานยังอาจจะไหนคือ
กล้าเปิดเพลง
เรื่องจาน
หนังต้อยนี่แหละเป็นเด็กที่เลย
รถพี่ก่อนพี่ก่อนหม้อจ้าง
ที่ก็ยอม
ที่หนึ่งที่นั่งไงติด
จ้างต้องอยู่มาจะเลิก มาจะเลิกแอร์ก่อน
จะบอกงาน ที่หนึ่งอาทิตย์ เดี๋ยวนะขอบคุณนะเลย ไปไปไปขอบคุณนะเลย พยานนั้นสิ
คือบุญนั่นเลย
คุณนั่นเลย
น่าก็พุ่นนั่นเลยครับ เอา
มันนอกมันนอก
นักการเมืองมันตึก นักความรู้สึกนักความรู้สึก
เอาก็ไม่รู้
มันนอก เพื่อนก็ใช่เพื่อนก็ใช่ผิด
โอ้ย อยู่เลยเพื่อน วันปิดอะไรอยู่เลยเพื่อน
อ๋อ
ลงรูปเอาคนอยากเลิกมั้งไอ้กัน
ดูขึ้นมา ดูขึ้นมาเออเออเออ
ผมมองว่า
เออ เจ็บมีกาแฟเจ็บกับเพี้ยน
เอาเรื่องใช่ป่ะ
เพี้ยน
คิดอยู่
ไปเดี๋ยวสิไปนาทีบริษัทอะไรดู
ตัด
มาตั้งตัดบ้านตั้ง
ลงเดี๋ยว
ย้อนยัง
รักเพื่อนทุกคน
เจ็บแต่จะลองนี้
เดี๋ยวนี้ทีมงานก็กำลังมีความสุขนะท่านผู้ชมจักหน่อยเขาก็สิบ่มีแล้ว
เออว่า
อันนี้ว่ายอกเรามี
แต่พอเรา
มีความสุขตลอด เจอแค่มาหาว่า กันเนอะ
แม่ตัวแม่
ดูแค่ก็ได้แล้วเนี่ย
คือจะมีเลย
ก็ไป มีก็เมย์กับเบีย
ยิงได้นะ
ก็เบีย
ฮะ ลงหมดเอง ใกล้รถใกล้นะเนี่ย ลงหมดเอง
เดี๋ยวเลยก็สิ
ก็ปีตะบนเอง
ลงหลักปวดกับกิ
ทำลง
ปวดนี่
อืม
ไม่
คือย้อนเดือมอยู่ด้วยแม่ท้ายเส้นอยู่ท้ายอยู่ข้างนอกอยู่ปาก
เอาติ๊กต็อกเหรอ
เออไม่ต้องลงนะ rồi cái cái lò viên rồi cái đen lò gì đấy cái lò có mình mình đấy
สบายดีเลยมายัง
เป็นเด็กก็ โอ้
ก็ปีแต่พอ
เปลี่ยน ก็ได้ประตูเปลี่ยนไอ้กระเทียมเปลี่ยน พูดมาให้มันบอก
รักเลยว่า
ลัง
อะไรแบบกลางจะเรียกตำรวจ
ร้านนี้เส้นแต่ละเรื่อง
อืม
เล่นเล่นจิมา
มาก็ดูเลย แซ่บหลายม้วนหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้เขาเหนียวน้องพี่น้อง
ตลกมากค่ะ
โอ้กระดับเบียน กระทึกกันอัด
เสียงเต้น
อันอัดอันหนึ่งก็บุญเอ็ดเลยเลยเนี่ย
มันยากพี่น้อง หัวเราะกันซื่อ
มันเพี้ยนนี่
ๆเกี้ยนะ เสียงละห้องเขาเนาะมันเพี้ยน
แล้วมาจุดละ
ไม่ได้เลย บ่ได้จุดลายคน
เรียกกันอยู่แหละครอก
โอ้ยจูจูเส้น
โอ้ยยิงมือโทเนาะ
ใคร
มาอะไรกันนะครอก
จูใครเดียวใครเป็นจูเส้น
โอ้ตัวนี้มันนกนั่นกรอกกรอกอย่างเดียวกันนั่น ใครกูมือขึ้นมาแล้ว
ก็ดีเพื่อน ก็ห้องเลยเจ้าต้นการเนี่ยเพื่อนอะไรจุด
ถ่ายคลิปเราบอกเลยเป็นใคร
โอ้ยไทยกี่ ไทยมันไม่สัตว์เนี่ยนี่เป็นเนื้อนอกบเลีย เต้ต้นบอก
พวกแรกแทม
จะไม่ได้สัตว์ แต่แต่เราจุ๊บจังนะ
แต่ว่าหนึ่งแรกเราจะจูนเลย
คนเนี่ย เจ้าคนเนี่ยแต่ทั่ว แต่ทั่วแบบ ทั่วแต่
ทูซุน
มาคือมาเลยคนมีความฮักในไฟแดง คนคำว่าความฮักกำลังมาแห้งไฟแดงกับไปจอด เออได้กินอ่ะ
โอเคโอเค
ก็เดี๋ยวแล้วแต่บักโอจอครับ อ่ะเนื้อซักมันก็นุ่มเนื้อเลยเจ้ามือ
สามโลสี่
ถ้าลองเนี่ยเรียบแล้วมันกลับงอ
สำหรับอันคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะ บายบายนี่คนดังเลยคนดังนะรู้จักบ่บักอันนี้มันไผ่พิมิโนเด้อ ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันที่ใหม่
เอาก็ตะกิ้ว
เออลง
ใส่ใจเด้อบ่ได้ใส่คำน้องเป็นคนโตดำน้องบ่แม่นคนงามคนงามที่อ้ายหวังเขาบ่ได้จริงจังถ้ามาคบกับน้องหับห้องว่าบ่ผิดหวังเจ้าจะได้ทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องเงินกับคำ น้องบ่แม่นคนงามที่อ้ายตามหาแต่น้องเป็นคนธรรมดาเฮ็ดนาเฮ็ดไร่และน้องยังบ่มีไผทั้งใจผมยกให้อ้ายแต่ว่าอ้ายคงบ่สนใจ เขาผู้จบผู้งามน้องละเป็นคนขี้ฮ้ายอ้ายก็เลยบ่เหลียวบ่แล อยากไปเป็นลูกไผ่ของพ่อของแม่แต่ว่าวาสนาคงบ่สมเพิ่นใส่ใจเด้อบ่ได้ใส่คำน้องเป็นคนโตดำน้องบ่แม่นคนงามคนงามที่อ้ายหวังเขาบ่ได้จริงจังถ้ามาคบกับน้องหับห้องว่าบ่ผิดหวังเจ้าจะได้ทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องเงินกับคำ
อีหลาคำแพงแก้มเจ้าแดงแดงอ้ายนี่ฮักเจ้าแฮงเงินคำมันบ่สำคัญสองเฮานั้นหากันมันก็อยู่ที่ใจน้องบ่ต้องย้านเสียใจ คนอื่นให้บ่เลี้ยวแลถึงเขาสิงามปานใดก็สั่งหัวมันเถาะอ้ายบ่สนบ่สอว่าเจ้าสิรวยหรือจนถึงเขาสิรวยปานใดอ้ายก็บ่สนใจเพราะว่าใจอ้าย
ใส่ใจเด้อบ่ได้ใส่คำน้องเป็นคนโตดำน้องบ่แม่นคนงามคนงามที่อ้ายหวังเขาบ่ได้จริงจังถ้ามาคบกับน้องหับห้องว่าบ่ผิดหวังเจ้าจะได้ทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องเงินกับคำ
กะสู้เจ้านั้นบ่ได้ค่าของคนมันอยู่ที่ใจอ้ายฮักเจ้าเพราะเจ้าใส่ใจบ่ได้ฮักเพราะเงินตาหน้าตามันบ่สำคัญที่สำคัญคือความจริงใจหาอยู่ใส่ก็หาบ่ได้มีแต่เจ้าคนเดียวนี่ล่ะเจ้าสิดำหรือขาวมันก็บ่สำคัญขอเพียงเจ้านั้นเป็นคนดีและจริงใจก็พอเจ้าสิรวยหรือจนนายก็บ่สนใจคันเป็นไปได้ เฮามาหากัน
ใส่ใจเด้อบ่ได้ใส่คำน้องเป็นคนโตดำน้องบ่แม่นคนงามคนงามที่อ้ายหวังเขาบ่ได้จริงจังถ้ามาคบกับน้องหับห้องว่าบ่ผิดหวังเจ้าจะได้ทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องเงินกับคำ
ถึงหน้าตาอ้ายบ่หล่อแต่ก็บ่เฮ็ดให้ไผเสียใจ ถ้าเป็นไปได้เฮามาหากันเนาะถ้าเจ้านั้นมั่นคงพ่อแม่เฮาคงได้ลำวงนำกันสองเฮาคงสิฮักกันมันไปสู่นิรันดร์จนถึงวันตาย ถ้าเจ้ามาคบกับอ้ายให้พ้องว่าอ้ายนี่บ่หลายใจ สิบ่มีไผสิมีแต่เจ้า นั้น ถ้าเจ้านั้นมันคงพ่อแม่เฮาคงได้เป็นเหล้าเป็นดองสองเฮาคงสิฮักกันมันบ่มีมือสิเปลี่ยนผัน ถ้าเจ้ามาฮักกับอ้ายห้องว่าอ้ายนี่บ่ไปไสสิอยู่ใกล้ๆสิอยู่ข้างข้าง คือฮักเจ้าผู้เดียว